ป๊อดพี่น้องครับ มื้อนี้ผมมาแย่ไข่มดแดงครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ผมมาพ้ออยู่สามสี่ห้างครับพี่น้องครับหนึ่งสองสาม ห้างที่สี่ยังมีพี่น้องครับ เบิ้งพี่น้องครับมาดูน้ำกันครับว่าไข่มดแดงสิหลายไหมครับเบิ้งนะครับธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องครับถ้าผมก็เป็นเขาหน้าปังบุ้ยยังอุ้ยหุยพี่น้องครับมาเบิ้งครับพี่น้องครับ เขาหน้าปังพี่น้อง งามหลายครับพี่น้องครับ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับเทิงภูเขาครับอุ้ยผมไม่แย่ไข่มดแดงครับพี่น้องครับมื้อนี้ แง่สู้พี่น้องกินกันครับ สู้เบิ่งว่ากันกันราวมันสิหลายบ่ครับเบิ่งนะครับ อ๋อถั่ว นี่ครับเบิ่ง นี่ครับห้างมดแดงพี่น้องครับ ทางเพิ่งอีกข้างหนึ่งพี่น้องครับบักใหญ่เลยห้างนั้นพี่น้องครับ ง่ายครับง่ายแน่ครับทั้งเทิงครับเห็นป่ะพี่น้องทางบนใหญ่ดีให้ครับ ป๊อดถั่วพี่น้องมา มันนะครับใหญ่เลยให้พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ มาพี่น้องมามาแง่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ กินก้อยไข่มดแดงน้ำกันครับมื้อนี้ครับ แซ่บๆน้ำพี่น้องเนาะธรรมชาติอีสานมันเนาะพี่น้องครับมื้อนะครับพูดนะอุ้ย ใหญ่ให้ไป่ะพี่น้องเอาเลย แง่กันบ่เนี่ย เตรียมอุปกรณ์มาทุกอย่างแล้วครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ ผมเตรียมมาแล้วพี่น้อง จะได้น้อยน้อยพี่น้องข้างในจะได้น้อย มันสีบ่อนั่นจะน้อยพี่น้องเบิ่งครับ สีบ่อนั่นจะน้อยพี่น้องเบิ่ง มันจะบ่เหี่ยวบ่พี่น้อง นี่พี่น้องวางใด คือบ่ ห้ามคือบ่คือหามัน เหี่ยเลย เอานี่ใช่พี่น้อง เอาใช่เลยพี่น้อง เหี่ยสิเลย โอ้พี่น้องเบิ่งอะปาดพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งไข่มันลงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งไข่มันพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะปาดพี่น้อง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ไข่มันตกลงพี่น้องปาดโถ่ ปื๊ดเลยเนาะ อืม นี่เห็น ปาดเบิ่งผลงานกันพี่น้อง เบิ่งผลงานกันมาเนี่ย เบิ่งผลงานกันครับ ว่ามัน มีบ่ มีเห็นพี่น้องเบิ่งถึงแม่เป่งถึงไข่พี่น้อง นั่น พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ มีเห็นพี่น้องครับ อีกสองห้างพี่น้องลุ้นกันครับ เอาเลยเนาะ ไม่กับไม่ง่าพวกพี่น้องครับเอาเฮ็ดง่าย สองห้างนี่ครับ สองห้าง ฮะได้อยู่ห้างหนึ่งแล้ว ได้ห้างหนึ่งมันเชี่ยงแล้วมันไม่ง่าโพดนะ ไม่มันง่าโพด
เป็นหยัง ทอดเนื้อเนาะ ทอดแล้วก็แตกมันทอดค้างครบ ว่าปากกระตา
เดี๋ยวพี่น้องฟังพี่กันพี่น้องครับ เฮ็ดยากโพด